คำถามที่ผมจะมาคุยในรีวิวสปอยตัวนี้เลยคือ ทำไมคนไทยถึงได้ซื้อวะ เขานำเสนอยังไงให้สามารถเล่นเรื่องการย้อนเวลา เขาสามารถทำได้ยังไงที่จะเล่าเรื่องราวของลูปเวลา อะไรที่มันซับซ้อน อะไรที่มันมีสิ่งที่น่าตั้งคำถาม แต่ไม่มีใครตั้งคำถามสักคนเลยว่า เฮ้ย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไง ฉันไม่เชื่อเลยนะว่า มันจะสามารถตั้งการขึ้นย้อนเวลามาได้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนคำถาม แต่ไปตั้งคำถามพูดคุยกันต่อหลังจากหนังจบ เกี่ยวกับ element หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องในไทม์ไลน์ในเรื่องแทน
แล้วคุณเจอเด็กครั้งสุดท้ายที่ไหนคะ
มินเปิดประตูให้แม่ มินได้ยินแม่ไหม มิน หนูอยู่ไหนลูก มิน
ไอ้บ้านสวยๆทรงฝรั่งที่ไปสร้างไว้กลางป่านะ
อย่ากลับบ้าน น่าจะพูดได้อย่างชัดเจนว่านี่คือซีรีส์ Netflix Original ของไทยที่ ดีที่สุดเรื่องหนึ่งผมใช้คำว่าดีที่สุดเลยก็ได้อะผมใช้คำว่าดีที่สุดเลยก็ได้ เพราะว่า นี่คือซีรีส์ที่ผมสามารถดูจบในรวดเดียวได้เลย 6 ตอน มันตอนละเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามันดูจบได้เลย แม้ว่า element ในเรื่องนี้เนี่ย มันยากสำหรับคนไทยมากนะ ผมว่ามันยากสำหรับทุกคนแล้วกันผมไม่ยากสำหรับคนไทยหรอก ผมว่ามันยากสำหรับทุกคนเลย คือต้องคุยกันอย่างนี้ เวลาที่คนไทยทำหนังที่มันเป็นหนังเขาเรียกว่าเป็นหนังที่มี element ที่มันเหนือจริงแบบเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะถูกตั้งคำถามหรือตั้งแง่มาตั้งแต่แรก มันจะถูกตั้งคำถามเยอะกว่าหนังฝรั่ง เพราะสังคมฝรั่ง เราจะรู้สึกว่าเขาสามารถทำแบบนี้ได้ เขาสามารถสร้างแบบนี้ได้ เพราะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมเขา แต่ อย่ากลับบ้าน มันมี element หลายๆต่อหลายอย่างที่มันเป็นแบบนั้นเลย แต่ว่าคนไทยรับได้และคนไทยซื้อ คำถามที่ผมจะมาคุยในรีวิวสปอยตัวนี้เลยคือ ทำไมคนไทยถึงได้ซื้อวะ เขานำเสนอยังไงให้สามารถเล่นเรื่องการย้อนเวลา เขาสามารถทำได้ยังไงที่จะเล่าเรื่องราวของลูปเวลา อะไรที่มันซับซ้อน อะไรที่มันมีสิ่งที่น่าตั้งคำถาม แต่ไม่มีใครตั้งคำถามสักคนเลยว่า เฮ้ย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไง ฉันไม่เชื่อเลยนะว่า มันจะสามารถตั้งการขึ้นย้อนเวลามาได้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนคำถาม แต่ไปตั้งคำถาม พูดคุยกันต่อหลังจากหนังจบ เกี่ยวกับ element หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องในไทม์ไลน์ในเรื่องแทน อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้อธิบายก่อนนะ มันเป็นลูปเวลานะครับ มันเป็นลูปเวลาที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ยครั้งแรกมันเกิดขึ้นได้ยังไง ครั้งแรกมันเกิดขึ้นจากไหน ไม่ต้องตั้งคำถาม เพราะมันคือลูปเวลา เช่นเดียวกับหนังอย่าง Terminator คนเหล็ก 2029 ถ้าจอห์นคอนเนอร์ไม่ส่งพ่อจอห์นคอนเนอร์กลับมาเพื่อมีอะไรกับแม่จอห์นคอนเนอร์ก็คงไม่มีจอห์นคอนเนอร์ แล้ว loop แรกคืออะไรจอห์นคอนเนอร์เกิดมาจากไหนเพราะจอห์นคอนเนอร์คือคนส่งพ่อมันย้อนกลับมาแสดงว่ามันก็ไม่มี loop แรกไงเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะครับนี่คือทฤษฎีหนึ่งของเวลาอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จะเกิดแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆมันคือหนึ่งในทฤษฎีเวลาที่เราอาจจะคุ้นชินกับทฤษฎีเวลาของมาเวลเนาะที่มันเกิดแบบ สิ่งที่เกิดขึ้นมาเกิดไทม์ไลน์ใหม่เกิดมาเรื่อยๆทุกๆครั้งที่เราทำอะไรตัดสินใจผิดก็จะเกิดไทม์ไลน์ใหม่งอกไปเรื่อยๆแต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นไทม์ไลน์ใหม่ เรื่องนี้คือ loop เวลาเดิมที่หมุนวนไม่รู้จบคล้ายๆกับซีรีส์อย่าง Dark ไหมใช่แต่ Dark คือการที่ มันวน loop จนมันอยากจะหาทางออกจาก loop พยายามหาทางออกจาก loop และยิ่งมันพยายามหาทางออกจาก loop เท่าไหร่มันก็ยิ่งมี loop มากขึ้นเท่านั้นแต่สุดท้ายแล้วมันทำได้ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องว่าด้วยการหาทางออกจาก loop แต่เขาเล่าเรื่องราวว่ามันเป็น loop แบบนี้ได้ยังไง นี่คือสิ่งที่อย่ากลับบ้านเล่าอย่างที่บอกผมจะไม่ได้ไปโฟกัสกับเรื่อง timeline loop นะครับคิดว่าคงอธิบายเยอะแล้วแต่ผมอยากโฟกัสว่าเขาทำได้ยังไงวะเขาสร้างให้เราเชื่อถือได้ยังไงเขาดึงพวกเราทุกคนที่ เรามีความรู้สึกว่าไซไฟกับหนังไทยเนี่ยมันไม่น่าไปด้วยกันได้เราจะตั้งคำถามกับไซไฟในหนังไทยหรือเราจะตลกกับความพยายามจะไซไฟความพยายามของหนังไทยเสมอเขาเริ่มได้ยังไงผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่หนังเรื่องนี้ตัดสินใจทำเลยคือการ ตัดตัวอย่างออกมาให้เป็นเรื่องของความลึกลับเป็นเรื่องของความผีสางเป็นเรื่องของการสืบสวน ว่าเฮ้ยลูกหายไปแล้วซ่อน element ความเป็นไซไฟทั้งหมดของตัวเองกลบให้มิดเพราะฉะนั้นคุณดูตัวอย่างคุณเดินมาดูหนังเรื่องนี้เนี่ยคุณไม่ได้เดินมาพร้อมกับความเป็นไซไฟเว้ยคุณไม่ได้ไปดู monster นี่คุณไม่ได้ไปดูย้อนเวลาละติจูดลองติจูดอะไรทั้งสิ้น คุณไปดูหนังเกี่ยวกับผี ความลึกลับ เพราะฉะนั้นตอนแรกที่เราดูเนี่ยโทนทั้งหมดเลยนะ คือลึกลับแล้วเฮ้ยนางเอกซ่อนลูกทำไมวะ ใครตบมาวะ ทำไมต้องหนีตำรวจวะ มันเต็มไปด้วยปริศนา พอมาถึงที่บ้านเฮ้ยทำไมต้องซ่อนลูกเจอคนอื่นต้องเอาซ่อนลูกไม่ให้ลูกคนอื่นเห็นลูก เราเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะ ลูกมันมีจริงเปล่าวะ ความสนใจของเราเนี่ยไปอยู่กับ element นั้น ไม่มีคนอื่นเห็นลูกเลยแม่งอยู่คนเดียวสักพักอีลูกเห็นผีเฮ้ยมี element ของความสยองขวัญเกิดขึ้นหุ้ยน่ากลัวตกใจความสยองขวัญมีจริงไหมสุดท้ายจบด้วยโอ้โหผีแม่งยกเตียงโชว์กันเป็นเอ็กโซซิสเลยผมเชื่อว่าณเวลานั้นร้อยทั้งร้อยคิดอยู่2อย่างอีแม่หลอนไม่มีลูกแต่แรกอีแม่หลอนไปเลย2เลยไอสัตว์เอ้ยมีผีจริงๆผีลักซ่อนแน่นอนต้องมีอะไรมากกว่านั้นมีความลับอะไรหลอนอะไรอยู่ในบ้านหลังนี้แน่ๆ ผมคิดว่า 99% น่ะถ้าคุณไม่โดน spoil มาก่อนน่ะผมเชื่อว่านี่คือ element ที่คุณคิดแล้วคุณซื้อ element นี้เพราะว่า เราอยู่ในสังคมที่เรื่องผี เรื่องลึกลับเรื่องฆาตกรรมมันน่าเชื่อถือกว่าไซไฟ ถ้าเราเปิดมาเป็นไซไฟแต่แรกผมคิดว่า ปาช็อกน้ำนะครับผมคิดว่าทุกคนปาช็อกน้ำหมดผมอาจจะปาช็อกน้ำด้วยไอ้เหี้ยลองคิดดูถ้าเปิดเครื่องย้อนเวลาแม่งแต่ ตอนแรกไอ้เหี้ยมึงบ้าแล้วเฮ้ยมึงบ้าแล้วเปิดมาเจอชื่อเวลาใต้โต๊ะลูกอย่าไปเล่นนะลูกกดลูกปุ๊บลูกหาย มึงบ้าแล้วมึงเพี้ยนแล้วกูไม่ซื้อมึงแล้วไม่ดูแล้วไอ้เหี้ยอะไรของมึงแต่เขาล่อเราก่อนไง ล่อด้วยความลึกลับเดินไปในป่าเฮ้ยเครื่องไฟฟ้ามีการบอกเฮ้ยเอาเครื่องใหญ่ขนาดนี้มาทำไมคือเขาไม่ได้ซ่อน 100% อ่ะ เขาโปรยเขาซ่อนอยู่ประมาณ 80% แล้วก็ 20% อันเนี้ยให้มีอะไรบ้างที่มีแปลกๆนะมีห้องล็อกมีอะไรแปลกๆให้มึงเห็นนะให้มึงดูนะแต่มึงไม่รู้หรอกมึงไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นเพราะกูจะโยกหลอกมึงด้วยผีกูโยกหลอกมึงเราลึกลับโยกหลอกด้วยความแบบปริศนาต่างๆที่แบบมีนี่จริงไหมและจบด้วยฉากแบบอลังการงานสร้างแม่เห็นว่าโอ้ยเชี่ยแต่ที่ลูกเห็นคนเดียวอีลูกหลอนหรือเปล่าว่าเห็นอันนี้แม่เห็นด้วยแหละปุ๊บ มาตอนที่2เนี่ย โทนหนัง เปลี่ยนนะครับ มันไม่ใช่หนังผีแล้ว มันไม่ใช่หนังลึกลับแล้ว แม่งเป็นหนังสืบสวนสอบสวนเต็มๆอะไร element บางอย่างที่เราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเชื่อ มุมมองที่เล่าจากอีคนผู้หญิงนี้ไหมว่าผมเรียกวารีได้ไหมจะเล่าเรื่องจากวารีได้ไหม เราเริ่มมีตัวละครฟ้าเข้ามาแล้วฟ้าเข้ามาสืบสวนสอบสวนแล้วมันมี part ของความสืบสวนสอบสวนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆอะอะไรจริงอะไรไม่จริง element ของฟ้าที่มีอะไรจริงไม่จริงมีการสืบสวนมีความเป็นแม่โหนี่คือผู้หญิงตำรวจท้องที่แบบแม่งเท่ที่สุดที่ผมเคยเจอมา ผมไม่รู้ชีวิตนี้ผมเคยดูหนังตำรวจท้องสักกี่คนนะแต่แบบ คนนี้เล่นเท่มากมาสืบสวนสอบสวนเรื่องราวต่างๆโทนมัน shift กลายเป็นสอบสวนสอบสวนแล้วโทนมันเริ่มตั้งคำถามกับผู้หญิงแล้วว่า เอ๊ะเด็กมันมีจริงเปล่าวะ ผมชอบมากเลยที่ไปดูกล้องวงจรปิดอะ แล้วดูยังไงก็ไม่เห็นเด็กให้ได้สักทีอะซึ่งมัน match กับตอนแรกนะเพราะตอนแรกเราว่าเฮ้ยเด็กมันซ่อนอยู่ในรถไงคนเลยไม่เห็นแต่พอถึงตอนนี้มันน่าตั้งคำถามจริงๆว่าเชื่อหรือมันมีเด็กหรือมันไม่มีเด็กวะมันทำให้เราตั้งคำถามเลยว่าอีนี่มันหลอนไปเองหรือเปล่าวะแล้วมันทำให้ตอนที่หนึ่งอ่ะ มันเริ่มเกิดการตั้งคำถามว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลอีนี่มันหลอนแล้วมันอาจจะเป็นคนฆ่าลูกมันเองก็ได้ฆ่าลูกแล้วหมกไปในป่าตั้งแต่ตอนที่มันแบบไปยืนในป่ากับลูกมันแล้วอะไรแบบนั้นหรือเปล่าหรือมันฆ่าตั้งแต่กรุงเทพมึงทำลูกมึงตายมึงตีกับผัวหรือลูกมึงหลอนตีกับผัวมึงเลยหนีออกมามึงเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหนังมันหลอกเราแล้วมันแบบเหมือนกับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหลอกหลอนกันขณะเดียวกันก็เริ่มให้เราเห็นผีแต่ว่าคนดูเห็นผีแต่คนในเรื่องไม่เห็นผีนะมันจะเริ่มมี element อะไรบางอย่างที่ทำรู้สึกว่าเอ้ย มันดึงเราออกจากความไซไฟมาเป็นทางสืบสวน สอบสวนแทนซึ่งพอมาถึงตอนที่3เนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นตอน shift ที่สำคัญมากเลยนะ คือตอนที่3เนี่ยคือตอนที่เราได้รู้เรื่องราวมากยิ่งขึ้นในการไปใต้บันไดไปห้องใต้บันไดห้องแห่งความลับที่เรารู้สึกอยู่มาและที่สำคัญเลยคือเวลาที่เราแนะนำห้องใต้ดินอ่ะมันไม่ได้ถูกแนะนำในฐานะของการเป็นวิทยาศาสตร์ขนาดนั้น มันไม่ถูกแนะนำ ในเชิงของการเป็นไซไฟหรือบรรยากาศของการเป็นไซไฟมากๆแต่มันถูกแนะนำในฐานะของการ เป็นการทดลองสยองขวัญน่ะนึกออกไหมมีรอยเลือดที่พื้นเริ่มจากการเจอรอยเลือดการแบบห้องบ้าอะไรเนี่ยมี element ที่มันยังคงรักษาความเป็นหนังสยองขวัญอยู่เพราะคุณไม่ได้เจอห้องที่แบบสะอาดคุณไม่ได้เจอห้องที่แบบมีอะไรแล้วก็มี เหมือนเป็นผ้าคลุมเอาไว้ซึ่งบรรยากาศของเรื่องณเวลานั้นอ่ะโอ้โหมันยังสยองขวัญแบบ สุดลิ่มทิ่มประตูอยู่เลยนะตอนที่3เนี่ยยังสยองขวัญอยู่เลยนะยังไม่ได้เป็นแบบเป็นไซไฟเลยนะแต่เริ่มมีความแบบกลิ่นอายความเป็นไซไฟเริ่ม แปลกๆขึ้นมาแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ผีวิญญาณแล้วมันต้องมีอะไรมากไปกว่านั้น แล้วขณะที่ว่าเปิดไอ้ตู้นั้นออกมาผมมีความรู้สึกว่ามันมีตัวอะไรหลุดมาแดกเด็กป่ะวะ จริงๆอันนี้แบบผมแบบเฮ้ยมีตัวอะไรมาแดกเด็กป่ะวะ ตัวอะไรมันออกมาทำร้ายเด็กที่มันโดนขังไว้ในนี้มา20ปีอย่างนี้หรือเปล่าวะหรือมันอยู่ในบ้านออกไปข้างนอกไม่ได้เป็นแบบ feel แวมไพร์อะไร feel ประมาณนี้หรือเปล่าวะคือผมไปถึงจุดนั้นเลยแต่ ตอนต่อมาเนี่ยเขาก็ฉลาดมากที่จะไปใช้เป็น flashback ที่เลือกจะไปเป็น flashback ที่เล่าเรื่องราวของ ตัวแม่ไอ้พระอะไรพระชิดาสักอย่างซึ่งตอนที่เขาเอา element มาตอนแรกนะผม เริ่มเดาได้แล้วเพราะว่าตอนนี้คือตอนที่เปิดมาแล้วเห็นว่าวารี หน้าไม่เหมือนเดิมคือตอนนั้นก่อนหน้านั้นเราเห็นวารีที่มันหน้าเหมือนมินมากๆแต่ว่าเฮ้ยตอนมินซึ่งตอนนั้นอ่ะ ผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็สามารถเล่าได้ว่าแม่ลูกใช้นักแสดงคนเดียวกันก็ปกติ ไอ้เรื่อง มันก็ทำอย่างนั้นนึกออกไหมเอาเด็กเล่นแม่ด้วยเด็กเล่นลูกด้วยมันก็ทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ได้มันก็เอาแม่มาเล่นลูกได้มันก็เรื่องปกติแต่พอเราเห็นว่าวาลีที่คนที่ชื่อพนิดาเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกันผมก็เอ๊ะผมก็มีความเอ๊ะ ผมก็มีความแบบยังไงนะมันเริ่มมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นกับตรงนี้แล้วมันเริ่มมีความรู้สึกว่ามันเพี้ยนมันเริ่มรู้สึกเอ๊ะมันจะไปทางไหนต่อวะแล้วตรงนี้เองที่ผมรู้สึกว่า เขาใส่ความเป็นไซไฟเข้ามาแบบ เลยอะคืออยู่ๆเราเจออีกก้อนพลังงานอันนั้นเลยอะ คือมันไม่มีการมัน introduce ว่า เขื่อนไปมีประสิทธิภาพมันไม่มีการ introduce วิทยาศาสตร์อะไรเลยคือ ปุ้มเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก้อนก็เอารองเท้าออกมา แล้วก็ปุ๊บหายไป แล้วก็ไปแล้วก็ เราก็ไม่อธิบายสิ่งนั้นนะแล้วก็เราทุกคนเราก็ move on ไปเว้ยแล้วก็ move on ไปเรื่องดราม่าเพราะดราม่ามันหนักมากดราม่าเรื่องลูกเลิกมันหนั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 กมาก ผมก็เลยแบบเว้ยตอนดูตอนนั้นก็แบบเชื่อมึงแนะนำอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็ไม่พูดถึงอีกเลยแล้วก็ ไปเล่าเรื่องดราม่าครอบครัวชีวิตลูกตาย พอ moment ที่ไอ้รถอะแม่งชนปึ้งกับรถที่จอดข้างทางอะ แม่งทำให้ผมนึกถึงอะไรวะไม่นึกถึงตอนแรกอะที่แบบว่าไอ้วาลีโตอะวาลีปัจจุบันอะแม่งจอดรถแล้วแบบมีตำรวจมาเตือนอะผมมีความรู้สึกแบบเชี่ยหนังมันประเด็นวนซ้ำแน่นอนแหละ คิดว่าเวลานั้นอะผมคิดว่าแน่นอนว่ามันคือประเด็นวนซ้ำแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นชุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆๆๆกัน มันเกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะฉะนั้นโอเคแหละปมของหนังเรื่องนี้คือการวนซ้ำอย่างแน่นอน ยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกจากการที่ดูไตเติลของเรื่องที่มันมีแบบว่าเป็นวงกลมที่มันซ้อนทับกันไปเรื่อยๆไม่รู้จบอย่างที่บอกมันก็เป็นเรื่องของลูปเวลา งานภาพต่างๆเรื่องบนไดวนเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยิ่งชัดเจนในความทรงจำของเรามากขึ้นว่าโอเคแหละ เขาไม่ได้พูดกับเราเรื่องลูปเวลามาตั้งแต่แรกแต่มันอยู่ใน element ต่างๆในเรื่องนี้ element ความเป็นวงกลมการเวียนว่ายการหมุนวน เราเริ่มเข้าใจว่าอ๋อ ทำไมมันต้องเป็นปี 2534 เราเริ่มเข้าใจแล้วอ่ะมันมีการปฏิวัติทำไมต้องเป็นปีมาสร้างบ้านหลังนี้ครั้งแรกในปี 2475 มันเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ทำไมมันต้องมีอายุธทำไมผัวมันต้องชื่ออายุธเพราะว่าอายุธคือไอ้ประยุทธ์ไงมันเป็นคนที่ปฏิวัติครั้งล่าสุด element ของการทำซ้ำเกิดขึ้นแหละมันไม่ใช่การทำซ้ำเฉพาะแค่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมของความตาย มันไม่ใช่การแค่วนซ้ำของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลูปเวลาแต่มันคือการวนซ้ำทางการเมืองอีกด้วยว่าประเทศนี้ไอ้เหี้ยรัฐประหารกันมากี่ครั้งทำไมมันถึงไม่ดีขึ้นเลยวะทำไมยังเป็นรัฐประหารเหมือนเดิมแล้วเราก็วนซ้ำอยู่ในลูปของการรัฐประหารเหมือนเดิมนี่คือ element หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาคงไม่เฉลยแล้วครับ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่านี่แหละ2475 2534แล้วก็มาในปีที่อะไรที่ล่าสุดที่ไอ้ประยุทธ์ทำแต่ว่าเขาก็ทำไอ้ประยุทธ์ ในลักษณะของพี่ยุทธพี่ทหารยุทธพัฒน์ยุทธพงษ์เฮียอะไรนั่นอันนั้นแหละคือตัวแทนของทหารในสังคมไทยนะหรือตัวแทนของไอ้ประยุทธ์นั่นแหละมาถึงตอนที่5เนี่ยเล่าเรื่องของการกลับมาของวารีที่มาโผล่ใน ใน element ตรงนี้ มา element ตรงนี้แล้วก็เข้ามาร่วมแจมอยู่ในตอนนี้ซึ่งแม่ก็จำวารีไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปนะ การจำลูกตัวเองตอนโตไม่ได้หรือการจำหน้าลูกตัวเองตอนโตไม่ได้ซึ่ง element ตอนนี้เนี่ยมันก็ผมว่าเจ๋งดีตรงที่ว่ามันเล่นกับความรู้สึกของการไม่ปล่อยวางทั้งคู่เนาะทั้งตัวพนิดาที่ก็ไม่สามารถปล่อยวางจากลูกสาวคนใหม่ตัวเองได้ ถ้าลองใจเราคิดว่าเอ้ยมีคนคนนึงมาทวงลูกสาวเขาไปเราก็ต้องยอมใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาก็หนังมันสร้างมาให้เราเข้าใจว่าคนนี้มันสูญเสียไปมากแล้วมันแบบมันเป็นคนบ้าเต็มที่แล้วอะมันถึงขั้นแบบสร้างอุปกรณ์ขึ้นมาเพื่อจะแบบหวังว่ากูจะสร้าง element นี้ได้สร้างดึงลูกตัวเองกลับมาได้แล้วมันก็หวังไว้ได้จริงๆอะมันมีเด็กโผล่มามันก็ต้องไม่ยอมเพราะมันกลายเป็นคนบ้าไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบการแย่งชิงลูกกัน blah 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 ก็สุดท้ายก็นำไปสู่ความตายของวารีในวัยสาวซึ่งผมว่ามันก็เจ๋งดีแล้วผมว่าณเวลาทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับ loop เวลามันชัดเจนรูปทุกอย่าง element ต่างๆมันลงล็อกเราก็รู้เรื่องราวก่อนที่ตำรวจทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย จะได้มาเจอตรงนี้ซะอีกในตอนที่6ที่เป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดแน่นอนแหละมันเป็นบทสรุปของวารีแต่อีกเรื่องนึงคือผมรู้สึกว่ามันเป็นบทสรุปของตัวละครฟ้าอีกด้วย element ที่สำคัญของตัวละครฟ้าแล้วผมคิดว่า น่าจะเป็นคำตอบของคำถามที่ทุกคนถามว่า พ่อของวารีคือใครอ่ะพ่อของมินคือใครไม่ใช่พ่อของวารีพ่อของมินคือใครถ้ามินคือวารีแล้วใครคือพ่อของวารีหรือพ่อของมินคำตอบก็คือ อยู่ในฉากที่ พยาบาลเดินมาถามฟ้าว่า จะใส่ชื่อพ่อไหมคะอ๋อไม่ใส่ค่ะหนังมันบอกกับเราอยู่แล้วนะครับว่าไม่ใส่ก็คือว่าง่ายเลยคือมินและวารีเนี่ยไม่มีพ่อครับบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ วารีอาจจะเป็นพาราดอกอาจจะเป็นตัวบั๊กอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เธอเข้าเครื่องนี้และทำให้เธอสามารถมีลูกได้ด้วยตัวเองโดยที่ ไม่จำเป็นต้องมีพ่ออีก element หนึ่ง ก็คือการหลุดออกจาก loop ของความรุนแรงฟ้าเลือกที่จะไม่ได้ว่ามีผัวใหม่หรือมีผู้ชายคนใหม่เข้ามาในชีวิตที่ทดแทน ไอ้ผู้กำกับหาเหวนั่นแต่เลือกจะเดินทางไปด้วยตัวเองและใช้ชีวิตด้วยตัวเองก็คือการหลุดออกจาก loop นี้ได้หลุดจาก loop ของความรุนแรงหลุดออกจาก loop ของความไม่รับผิดชอบและเลือกจะใช้ชีวิตด้วย ตัวของเขาเองขณะที่โอเคแหละวารียังอยู่ในนั้น แต่ว่าฟ้าหลุดออกจาก loop นี้ได้แล้วผมไม่รู้ว่านี่คือการจบอย่างมีความหวังหรือเปล่าว่าไม่แน่ในเชิงของการเมืองที่ซ้อนทับไปอีกที ผู้สร้างอาจจะบอกว่าเฮ้ยคนไทยก็จะหลุดได้นะเว้ย เราจะหลุดออกจากวงจรนี้ได้เหมือนกันเหมือนที่ฟ้าเลือกจะหลุดออกถ้าเราเลือกที่จะไม่มีพ่อ นั่นแหละครับผมคิดว่านี่คือความสำเร็จที่เจ๋งมากๆของไทยเนาะเราอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับซีรีส์ที่ไซไฟไปเลยความสร้างความน่าเชื่อถืออาจจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเราดึง element ของความสยองขวัญ element ของความลึกลับเข้ามาก่อน แล้วค่อยใส่ความเป็นไซไฟเข้ามาที่หลังหรือค่อยๆเป็นการเกลี้ยกล่อมทำให้เป็นปลามันไม่เป็นปลาผิดน้ำที่แบบเราช็อกตายไปเลยแต่มันค่อยๆมีการเปลี่ยนค่อยเติมออกซิเจนก็ค่อยใส่ลงมาผมเชื่อว่าคนไทยพร้อมจะรับแต่แน่นอนมันต้องมาจากงานสร้างที่ดีด้วย นักแสดงที่ดีด้วยการแสดงที่ดีด้วย element เหล่านี้ต้องครบถ้วนเพื่อพาคนดู ออกจาก หน้าบ้านของตัวเองเข้าสู่ดินแดนพิศวง Twilight Zone ดินแดนแห่งไซไฟไม่ใช่ element เหล่านี้เละเทะแล้วมาตั้งคำถามมาด่ากราดว่าทำไมคนดูไม่เชื่อทำไมคนดูไม่ซื้อตรงนี้ทำไมคนดูขำกับตรงนั้น ก็เพราะว่าคุณต้องค่อยๆพาเขาไป คุณกระฉุดกระชากเขาไม่ได้ไม่ใช่มาโทษว่าโอ๊ยเนี่ยคุณเป็นสังคมไม่เชื่อในวิทยาศาสตร์ไงคุณเลยไม่สามารถเชื่อ story อันนี้ได้ก็ถ้าเราเป็นสังคมแบบนั้นถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเราไม่เชื่อในวิทยาศาสตร์ ก็เราพาเราไปไสยศาสตร์ก่อนเลย พาเราไปดินแดนลึกลับก่อนเลยแล้วค่อยกระชากเราไปในทิศทางที่คุณต้องการ ผมว่าซีรีส์นี้จะเป็นแม่แบบจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Green Book Blue ไม่ Green Book ไม่ได้ <laughs> Green Book ไม่ใช่ Blueprint ก็เป็น Blueprint สำหรับหนังหรือซีรีส์ในอนาคตที่อยากจะเล่าเรื่องราวไซไฟที่มันลึกลับซับซ้อน loop เวลาต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าศึกษาซีรีส์นี้จังหวะวิธีการเล่างานสร้างต่างๆภาษาภาพสัญญาในบริบทต่างๆของเรื่องจริงๆใน Netflix เขามีเฉลยสัญญาไปเยอะแล้วนะครับไปดูในเพจ Facebook Thailand ได้ผมไม่พูดซ้ำนะแต่ว่าผมว่ามันเป็นแม่แบบที่สำคัญได้เลยเพราะฉะนั้น happy มากๆครับเป็นน่าจะเป็นเอาทุกๆ element นะทั้งหนังทั้งซีรีส์ของ Netflix นะผมว่าผมชอบอันนี้ที่สุด อันนี้ที่สุดเลย top three ของผมนะจะเป็นอย่ากลับบ้าน Bangkok Breaking และ Hunger สามอันเนี้ยผมเป็นอันที่ผมชอบของ Netflix มากๆครับแล้วก็ที่สำคัญผู้กำกับคนนี้กำกับซีรีส์ครั้งแรกนะเป็นเหมือนทั้งเขียนบทและกำกับด้วยชื่อคุณต้นอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำเป็นไม่ได้แต่ว่าโอ้โหถ้า first time director ได้ขนาดนี้ผมว่าคนนี้น่าจับตามอง มากๆนะครับคิดเห็นยังไงกับซีรีส์อย่ากลับบ้านครับชอบไม่ชอบยังไง element ตรงไหนหรือตีความยังไงแตกต่างกับผมได้หรือมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมเข้ามาเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมองต่างจากผมในประเด็นไหนสามารถใส่มาได้เลยนะช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกนะครับผมไม่ได้รู้ทุกอย่างนะบางอย่างผมอาจจะเข้าใจผิด ก็ได้นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกเนาะจะได้ทำให้หลายๆคนที่อาจจะเดินเข้ามามีความเห็นแล้วก็แน่นอนครับคุณมีทฤษฎีของคุณยังไงคุณจับตรงนี้ได้จากตรงนี้ได้แล้วต่างจากผมไม่ใช่พี่มันต้องไม่เป็นแบบนั้นบอกมาได้นะสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่สัจธรรมนะครับเป็นแค่การวิเคราะห์แล้วก็มุมมองของผม เท่านั้นเองครับคุณชนรงค์บอกเห็นหลายคนบอกว่ามันคือ dark เมืองไทยคุณดีถึงขั้นนั้นหรือเปล่า ถ้า dark มันจะค่อนข้าง ค่อนข้าง ซับซ้อนกว่าครับ แต่ว่า Dark มันจะไม่มี element ของความเป็น element การเมือง element เรื่องพ่อดราม่าของมนุษย์อ่ะมันจะน้อยกว่า มันจะเป็นเรื่องราวแบบไทม์ไลน์การจุดพลิกผันของเรื่องราว เพราะฉะนั้นผมเลยมีความรู้สึกว่ามันคล้ายคลึงได้ แต่ว่ามันหาทางลงของตัวเองได้ครับที่มันแตกต่างกัน คือเอาพูดตรงๆนะ แรงบันดาลใจมันมีให้กันได้ครับ ในการเล่าเรื่องในสไตล์ในการหยิบยืมองค์ประกอบบางอย่างในเรื่องอย่างเห็นผมเห็นนางเอกใส่ชุด สีเหลืองทับสีขาว ผมก็คิดถึงอะไรอ่ะ ผมก็คิดถึงไอ้นี่เล่าไอ้ชุดของ Dark อ่ะ ชุด กันฝนของ Dark ในเรื่อง Dark อ่ะ ผมว่าไม่แน่เขาก็จะ ref ตรงนี้ของ Dark มาเพื่อเป็นการให้เกียรติไอ element เป็นกลมๆอ่ะไอควันดำๆอ่ะผมก็นึกถึง Dark นะผมก็แอบนึกถึง Dark เหมือนกัน แต่ว่าทำไมผมถึงไม่คิดว่ามันคือการ Copy เพราะว่า มันเขาใส่ element ใหม่ๆเข้าไปเยอะจนเรารู้สึกว่าอุ๊ยมันไม่ใช่การ Copy แล้ว แต่มันคือการหยิบยืม เฮ้ยไอเดียตรงนี้ดีอันนี้ชอบ แต่ฉันมาบิดมาใส่มาเป็นความเป็นไทยเป็น story ของฉันเอง เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการวนซ้ำในบริบททางการเมือง Dark มันไม่มีหรอกครับหรือการไม่มีพ่อเงี้ยใน Dark มันไม่มีหรอกครับ เพราะว่าบริบททางการเมืองเขากับเราไม่เหมือนกัน ใช่ไหมนะครับ